วัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่อัลบานะคะ เป็นเมืองที่ปลูก วิโน่หรือไวน์เยอะแยะมากเลย เมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่มีงานตลอดเลยนะคะ ตลอดเวลา แต่ว่าพอดีว่าวันนี้เรามาในวันที่เขาเป็นวันหยุดของในอำเภอนะคะอำเภออัลบา แล้วก็ที่อัลบาเนี่ยนะคะจะมีแบบจัดงานเกี่ยวกับพวกอีเวนต์ วิโน่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Palazzo del Comune นะคะ หรือ Piazza Risorgimento นะคะ ใครที่มาแถวนี้นะต้องเริ่มอาจจะหาจุดที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่นี่เขาก็มีที่ท่องเที่ยวนะคะ แบบว่าเป็นออฟฟิศท่องเที่ยวให้เราสอบถามได้เลยว่า เราอยากจะไปดูcantina ของการทำวิโน่ที่ไหน โรงงานผลิตไวน์ที่ไหนยังไงนะคะเขาสามารถพาเราไปเที่ยวได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือที่นี่นะคะ เวลาใครมาเนี่ยอย่าลืมนะเป็นเมืองของ tartufo ด้วย tartufi นะคะ แต่ว่าพอดีพอดีวันนี้เป็นวันจันทร์ ร้านค้าก็จะเปิดช่วงบ่าย4โมงเย็นนะคะ ใครที่อยากจะช้อปปิ้งก็มาได้ช่วงบ่าย4โมงเย็น หรือมาพรุ่งนี้ยิ่งดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ร้านจะเปิดแทบทุกร้านเลยค่ะ แต่วันจันทร์ในส่วนใหญ่นะ เขาจะปิดกันนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อเนื่องต่อไปนะคะ ว่าจะมีวีโน่อะไรมานำเสนอหรือไวน์อะไรมานำเสนอบ้าง แต่ที่เนี่ยคืออร่อยทุกตัวค่ะ สวัสดีจ้า